รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ Mercedes-Benz เปิดตัว ครั้งแรกแล้วเป็น CKD หมายความว่าประกอบในประเทศเลย ตัวนี้รู้สึกจะเป็น Limited 200คันนะครับคันนี้
เข้าไปข้างใน
4,590,000
ก็4.5 ล้านนะครับ
Top speed นี่ได้น่าจะมี7เกียร์300 ได้เลยครับ
ตัวนี้
แต่งอีก 470,000นะคะ รวมกับราคารถก็อยู่ที่ 865,000 บาทค่ะ
ท็อปเบนซิน 1,470,000 แล้วก็ท็อปดีเซล 1,799,000
My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not.
ตัวนี้ก็เป็นบูธของ Benz นะครับตัวไหนคือตัวใหม่ล่าสุดโบ๊ท
ตัวใหม่ล่าสุดจะเป็น C Class ครับ ที่คนยืนมุงอยู่เยอะๆเนี่ยครับ
C Class
เป็น C220D ครับ D คือดีเซลครับ
ดีเซลตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
เพิ่งเปิดตัวเลยครับราคาจะมีแบ่งเป็นตัว
ครับผม
Avantgarde กับ AMG ตัว AMG เนี่ยเป็นตัวที่เป็นชุดแต่งใส่
AMG เป็นชุดแต่ง
body part ที่เป็น AMG แล้วก็จะมีหลังคาแก้ว คือคันนี้เป็น AMG
AMG คือเป็นชุดแต่งแปลว่าแพงกว่า
ใช่ แพงกว่าครับ จะอยู่ที่ 299 ครับไปก็จะเป็น
นี่ มันต้องขึ้นอย่างนี้ด้วยเหรอ
LED แบบ High Performance นะ
ลาย High Performance ต้องงี้ด้วยเหรอ
ครับผมแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ Mercedes-Benz เปิดตัว ครั้งแรกแล้วเป็น CKD หมายความว่าประกอบในประเทศเลย อันนี้คือหมายถึงเปิดแล้วถูกเลย คือ 299 ใช่ครับ
เปิดแล้วถูกเลย 299 2,990,000 บาท
2,990,000 ใช่ครับ ตัวทีเด็ดอีกตัวก็ตัวนี้ครับ ที่เปิดตัว C43
แล้วไฟมันเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ เป็น generation ใหม่
อ่าฮะ
ของ Mercedes-Benz ครับ
เหรอ
S Class C Class ก็จะดูอยู่ในดีไซน์เดียวกันเห็นไหมครับ ตัวนี้มันเป็น
เรียวๆ
Full Model Change ก็คือเปลี่ยนโฉมเลย
โอ้สวยมากเลยพวงมาลัย
ตัวนี้รู้สึกจะเป็น Limited 200คันนะครับ
เข้าไปข้างใน
เป็น C43 แล้วก็รุ่นนี้เป็นสีที่
สี
เป็นสีด้านสี matte
อ๋อ
ที่ทำมาจากโรงงานเลยคันนี้ 4,590,000
ก็4.5 ล้านนะครับตอนนี้2ประตูนะ
ใช่ครับ เป็นคูเป้ครับผม
เป็นคูเป้
C43 Coupe ครับ
ความเร็วเป็นยังไงบ้างตัวนี้
โอ้ความเร็วตัวนี้ top speed นี่ได้น่าจะมี7เกียร์300 ได้เลยครับ
เกือบ300เหรอ
280ถึง300 ใช่ครับ ไฟตัวนี้ก็เป็นLED แบบ Intelligent นะครับ ตัวนี้ก็คือสมมุติว่าถ้าขับมาปุ๊บเนี่ย ถ้าวิ่งทางไกลปุ๊บ ถ้าเจอรถสวนมามันจะแหวกให้ เพื่อไม่ให้แยงตาคนอื่นเขา แต่ว่าทัศนวิสัยก็ยังดีอยู่
แหวกให้
ใช่ มันมี LED เม็ดเล็กอยู่ ในโคมครับ แสงมันจะแหวกเอง มันจะมีเซ็นเซอร์จับ สมมุติพี่เอ็ม
นี้สวนมาก็แหวกตลอดเลยดิ
ก็สมมุติถ้าเราขับทางไกลเร็วๆเนี่ยมันจะยิงไฟสูงไปแต่ถ้าว่ามีรถสวนมาปุ๊บเนี่ยมันจะหลบให้ไม่ให้แยงตาใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ อ๋อมันจะอัตโนมัติเลยโอ้ปะเดี๋ยวเราไปดูรถตัวอื่นกัน มีลูกค้าอยากดู Suzuki นะครับ เห็นมีป้าย Suzuki อยู่ก็เลยส่อง Suzuki ก่อน เดี๋ยวค่อยไปว่ารถ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
คุณเนยครับมันมีรถอะไรที่น่าสนใจคันนั้นครับ
อ๋ออันนั้นจะเป็น Suzuki Carry นะคะ เป็นแบบรถบ้านค่ะ
ผม ช่วยรบกวนแนะนำนิดนึง
คันนี้ก็ถ้าราคารถเดิมๆนะคะอยู่ที่385,000 บาทค่ะ
380,000อันนี้แต่งไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
แต่งอีก 470,000นะคะ รวมกับราคารถก็อยู่ที่ 865,000 บาทค่ะ
แต่ง 400,000 กว่าแล้วก็ราคารถ 300,000 กว่า นอนได้ใช่ไหม
อันนี้นอนได้ใช่ค่ะ เราสามารถเปิด
อ้าว ยังไงอะยกตัวนี้ออกมาแล้วนอนได้
นอนได้
น่ารักน่ารักนะเบ็ดเสร็จก็ 800,000 กว่าบาทนะอันนี้เก็บของได้นะเพราะต่ออย่างนี้ต่ออีก 400,000 แพงกว่ารถอีกนะเนี่ย อย่างนี้ก็โอเคแล้วล่ะผมว่ารวมเบ็ดเสร็จ 800,000 กว่าบาทถ้าสนใจติดต่อคุณเนยถูกไหมครับอันนี้ก็ ทางนี้ก็สามารถ dealer สามารถทำได้เหมือนกัน
ทำได้ค่ะ
โอเคก็เอาแครี่มาตกแต่งแบบนี้ใช้เวลาตกแต่งนี้นานแค่ไหนครับ
ประมาณ 30-45 วันค่ะ
อ่ะคุณเนยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับมีอะไรติดต่อคุณเนยได้เลยนะครับ Suzuki นะครับ เรามาว่ากัน Mazda 3ก่อนราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
Mazda 3 ตัวท็อปสุดเท่าไหร่ครับ
979 ค่ะ 1198 ค่ะ 1,198,000 บาท
1,190,000 ก็ตีว่าล้านหนึ่งกับล้านสองแล้วกันมีอะไรที่เหนือกว่าตัว Mazda 2ครับ
ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถคนละ segment กันเลยนะคะ อันดับแรกเลยเครื่องยนต์ที่มันใหญ่กว่า
เครื่องเท่าไหร่ครับ
เครื่องยนต์ 2,000 ค่ะ เบนซินเหมือนกัน แล้วก็ขนาดรถที่ใหญ่กว่าข้างใน
โอ้ยแต่เก็บของเยอะมากกล้องมา กล้องมา โอ้โหอย่างนี้เลยนะไปนู่นเลยนะ โอ้โหนี่มันลึกมากนะความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ตัวเอง
อันนี้ก็ขับเหยียบก็200ได้นะคะ อยากนำเสนอภายในค่ะดีไซน์สวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมไปนั่ง
เหมือนรถยุโรปเลยอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า
ไฟฟ้าคู่ไหมหรือไฟฟ้าเดียวครับ
ไม่คู่แค่ฝั่งคนขับค่ะ
อัตราการกินน้ำมันเป็นไงครับวันนี้
ตอนนี้จะอยู่ที่ 15 กิโลลิตรค่ะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นดิจิตอลแล้วเป็นอนาล็อกได้ด้วยนะคะ
นี่ลูกเล่นเขานะลูกเล่นเขานะด้า 3
มาพร้อมปุ่ม Memory Set เบาะด้วยนะคะ
เซ็ตเบาะ memory นะตะกี้ลูกค้าอยากดูตัวไหนอีกนะ Mazda CX-5 เดี๋ยวพาไปดู CX-5 กันนะครับ
คันสีดำเนี่ย
เริ่มต้นเท่าไหร่ครับตัวนี้
1,320,000 บาทค่ะ
1,320,000 บาทตัวเริ่มต้นเรามีล้านสามตัวท็อปสุดคือ
ใช่ ท็อปเบนซิน 1,470,000 แล้วก็ท็อปดีเซล 1,799,000
พูดง่ายๆคือดีเซลจะแพงกว่าเบนซินล้านสามเป็นล้านแปดต่างกัน 500,000 บาทจากเบนซินกับดีเซลนะตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ครับกล้องมากล้อง
ก็ 2,000 เหมือนกันค่ะ
ถังน้ำมันเป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้เติมได้ 20 20 95 E85 เลย
รถรุ่นนี้ บรรจุน้ำมันได้เท่าไหร่ครับ
ถังประมาณ 50 ลิตรค่ะ
เอ้าเหรอ
50
50 ลิตร
ลิตร ใช่
วิ่งลิตรละกี่กิโล
มันเคลมอยู่ที่ 13 กิโลลิตร
เครื่อง 2,000 ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถใหม่นะครับ Mazda ให้ติดต่อคุณ
อ๋อ ติดต่อเฟิร์นได้เลยค่ะเฟิร์นมา
เฟิร์นที่เบอร์โทร
0961466 นะคะ 824 ค่ะ
เบอร์นี้เลยนะ สนใจรถใหม่ติดต่อคุณเฟิร์นสาขาที่ไหนจ๊ะ
ค่ะ หรือว่าแวะไปหาเฟิร์นได้ที่Mazda JP สาขาประดิษฐ์มนูธรรมเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ
ใช่ขอบคุณเฟิร์นมากนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนนะครับในส่วนของ sia นะครับเรามีผลิตภัณฑ์น้ำยานะครับทำความสะอาดรถยนต์นะครับทั้งล้างรถทำความสะอาดอเนกประสงค์เคลือบเบาะน้ำยาเคลือบเงาล้อยางน้ำยาเคลือบทำความสะอาดเครื่องยนต์มี5สินค้านะครับเพื่อนๆสนใจก็สามารถ inbox หรือติดต่อผ่านช่องทางของสยามอินเตอร์ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับ